พี่น้องที่ให้
ครับ
การต้อนรับและให้การร่วมขบวนแห่ในครั้งนี้นะครับอัฐบริขารนะครับโดยเฉพาะไม้กงไม้กวาดนะครับถ้าถือได้ก็ให้ถือนะครับเนาะกวาดตั้งแต่นี้เลย
แห่กฐินครับ เริ่มต้นที่บ้านปฏิวัติครับ ครับชาวบ้านมาแซ่ซองอยู่ที่หน้าบ้านปฏิวัติครับ
อ่าก็ถ้าอย่างไรก็เรียนเชิญเลยนะครับตั้งองค์ขบวนเลยเราจะได้แห่นะครับเดี๋ยวสายกว่านี้จะร้อนนะครับจะร้อนเนาะอ่า
ครับ
ก็เดี๋ยวเพลงอะไรก็แล้วแต่ดีเจเขาจะจัดให้นะครับ วันนี้ขอบคุณเหลือเกินนะครับสำหรับพี่น้องขอบคุณท่านปฏิวัติกำจัดภัยนะครับแล้วก็ ชาวพี่น้องจันกวนสวรรค์น้อยที่มาร่วมขบวนแห่แสดงความยินดี ในกฐินสามัคคีนะครับวัดชัยพรหมคุณและร่วม แสดงความยินดีกับพระเดชพระคุณเจ้าอธิการ บรรจงสุวโจนะครับเจ้าวาดวัดชัยพรหมคุณนะครับก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดอย่างเป็นทางการนะครับก็วันนี้จะ เอารถแห่เดินก่อนหรือว่า เอารถแห่ก่อนเนาะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็ถ้ายังไงรถแห่เดินก่อนขบวนแห่ก็ไปตั้งขบวนเลยนะครับใครจะรับใครจะอะไรก็แล้วแต่เนาะอ่าโอเคครับผมก็คงจะใช้เสียง
หนุ่มรอครับหนุ่มรอครับ โอ้โหอลังการยิ่งใหญ่ครับโอเคครับ
แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ